เพื่อนๆสามารถอ่านมังงะถูกลิขสิทธิ์แปลไทยฟรีได้ที่แอปมังงะ plus นะครับ เนื้อหาหลังจากนี้จะมีการพูดถึงเนื้อเรื่องบางส่วนของมังงะตอนล่าสุด และอนิเมะถึงช่วงตอนที่ 105 ของเรื่อง Black Clover ถ้าเกิดใครนะไม่อยากโดนสปอยกรุณาหลีกเลี่ยงหรือสามารถปิดคลิปไปได้เลยครับ จริงๆ แล้วชายคนหนึ่งที่เขานั้นได้พยายามและทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ เพื่อกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุด ชายผู้ที่เขานั้นถูกเรียกว่าอัจฉริยะ ชายคนหนึ่งที่เขาเพียงแค่ไม่อยากกลายเป็นคนที่โดนล่า ชายที่วันหนึ่งเขาได้ขึ้นมาอยู่บนจุดปลายยอดของอาณาจักรโคลเวอร์ ความแข็งแกร่งที่พร้อมจะเชือดเฉือนศัตรู ความสามารถที่พัฒนาไปได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด วันนี้ Anidex จะพาเพื่อนๆไปพบกับพลังใหม่ของแจ็คและเรื่องราวของชายคนนี้กันครับ เอ้ย ขอเวลาเพื่อนๆอีกสักนิดนึงนะครับ เราเนี่ยอยากจะทำเว็บเกี่ยวกับรีวิวอนิเมะให้เพื่อนๆนั้นสามารถเข้าไปรีวิวอนิเมะเรื่องที่ชอบได้ และหาอนิเมะเรื่องที่อยากดูได้นะครับ เพื่อนๆอยากจะให้มีระบบอะไรในเว็บบ้าง เช่น ระบบให้ดาว ระบบรีวิวตามความรู้สึก ระบบคอมเมนต์ หรือระบบลิงก์ไปยังช่องทางการดูแบบถูกลิขสิทธิ์นะครับ อาจจะรวมไปถึงระบบสุ่มเลือกอนิเมะที่อยากดู หรือเก็บบันทึกชื่ออนิเมะที่เราอยากจะดูไว้ในสมุดอนิเมะของเพื่อนๆ ลองคอมเมนต์บอกเรากันหน่อยนะครับว่าอยากได้ระบบอะไรในเว็บ เรากำลังเก็บข้อมูลกันอยู่ ขอบคุณนะครับ เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้มาอยู่กับพวกเรา Anidex อีกตามเคย ผมเพชรครับ ในเมื่อ Black Clover ตอนที่ 287 ออกมาแล้วนะครับ มันก็มีประเด็นอะไรหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นมาในตอนนี้ และมีอะไรบ้างนะครับที่เรานั้นอยากจะหยิบยกขึ้นมาพูดคุย ก็ต้องไปดูกันเลยครับ แต่ว่าผมเตือนไว้ก่อนเลยนะครับว่าใครเนี่ยที่ไม่ได้อ่านมานะครับของแท้จากมังงะพัดก่อนที่จะไปฟังเนี่ยรับรองว่าไม่รู้เรื่องแน่นอนนะครับ เพราะว่าทางผมนั้นจะนำประเด็นในมังงะมาพูด โดยบางอย่างนั้นก็ไม่ได้มีการยึดโยงกับเนื้อหานะครับเป็นลักษณะความคิดเห็นส่วนตัวรวมถึงประวัติคร่าวๆอะไรแบบนี้มากกว่า ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยไปกดอ่านได้ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วถ้าพร้อมแล้วก็ขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าไปพบกับชายผู้ที่ได้รับฉายาว่า เขานั้นเป็นอัจฉริยะในเหล่าอัศวินเวทมนต์กันเลยล่ะครับ กับแมลงที่แข็งแกร่งที่สุด และพร้อมที่จะกลืนกินพวกอ่อนแอ ชื่อของเขาก็คือแจ็คเดอะริปเปอร์ Let's start it นั่นเลยครับผมอย่างที่ผมเกริ่นไปว่าในมังงะตอนล่าสุดเนี่ยหลายๆคนนะครับก็ได้ power up ขึ้นมาเป็นอย่างมากไล่เรียงกันมาตั้งแต่ยูโนะนะครับที่ได้เจอเข้ากับซีนอน จนเขานั้นนะครับก็กลับกลายเป็นว่ามีร่างอวตารราชาแห่งลมที่ผสานเข้ากับพลังของมหาภูตนะครับที่ในมหาภูตนั้นถูกหยิบยกขึ้นมาว่าเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่อย่างมากเลย โดยผู้ที่ยูโนะครอบครองอยู่นะครับนั่นก็คือซิลหรือเทพแห่งลมนั่นเอง หลายครั้งเราจะเห็นยูโนะเรียกเธอว่าเบลนั่นเองครับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปมโนมโนของพวกมหาภูตนะครับสามารถกดตัว i ทางปุ่มด้านขวาบนได้เลยนะครับ และด้วยพลังมากมายของยูโนะเองนะครับจากกริมมัวซีแฉกรวมไปถึง True Magic อย่างธาตุลมแล้วเนี่ย มันจึงทำให้ยูโนะแข็งแกร่งกันขึ้นมาเป็นอย่างมาก จนสามารถตีโต้การโจมตีของซีนอนไปได้ครับ ส่วนทางด้านคู่ของวานิก้าเองเธอนั้นก็ได้เจอเข้ากับชาลอตรวมถึงริวนั่นเอง ชาลอตเองเนี่ยที่โกรธจะจัดนะครับเพราะว่าคู่จิ้นของเธอนั้นกลับถูกจับแล้วก็ถูกทำร้ายไป เธอนั้นนะครับก็ได้ทำการนั่งวิจัยเวทมนต์และคำสาปของเธอจนตัวของชาลอตเองสามารถใช้คำสาปนั้นให้กลายมาเป็นอาหารหล่อเลี้ยงเวทไม้หนามของเธอจนในที่สุดแล้วนะครับเวทของเธอก็ได้อุบัติใหม่ขึ้นมาราวกับว่าเธอนั้นคือราชินีแห่งไม้หนามที่ทำให้วานิก้านั้นตกใจเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวทีนี้มาถึงคู่ต่อสู้อย่างดันเต้นะครับที่ได้เจอเข้ากับแจ็ครวมถึงนักนั่นเองในคลิปก่อนหน้านี้นะครับเราได้ทำการคาดการไว้ว่าจะต้องมีใครสักคนนะครับในการ power up ขึ้นมาในเรื่องตรงนี้นั่นเองแล้วมันก็มีขึ้นมาจริงๆนะครับผมเพราะว่าในการต่อสู้ครั้งนี้แล้วเราได้เจอกับตัวใหญ่อย่างดันเต้นั่นเองในตอนแรกนะครับที่เราคาดคะเนแล้วก็พอคาดเดาออกมาเนี่ยว่าเฮ้ยคนคนนี้จะใช่ดันเต้จริงหรือเปล่านะครับผมคำตอบก็คือใช่แหละครับเขาคือดันเต้ที่ผ่านการ power up แล้วในระดับหนึ่งครับและเขานั้นก็เรียกได้ว่าเอาลงได้ยากพอตัวกันเลยทีเดียวเพราะว่าขนาดยามิที่เวทมนต์ของยามินั้นสามารถทำอันตรายดันเต้ได้หากไม่มีแอสตาเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็เขาก็อาจจะไม่สามารถชนะดันเต้ได้เลยทีเดียวมันจึงทำให้การต่อสู้ครั้งนี้และคู่นี้นะครับค่อนข้างหนักกันเลยทีเดียวซึ่งตรงนี้เองนะครับเราก็ขอวกเข้าไปเรื่องพลังของนักกันก่อนนะครับอย่างที่เราทราบกันดีแล้วนะครับผมว่านักนั้นเขาได้ใช้พลังโดยการทำพันธสัญญากับปีศาจในหลายๆตนนั่นเองครับลักษณะการใช้พลังของนักเนี่ยเขามักจะดึงพลังของปีศาจออกมาที่มีคุณสมบัติต่างกันเพื่อใช้มาปกคลุมร่างกายหรือเพื่อใช้ในการต่อสู้ครับและความสามารถเฉพาะตัวของพวกปีศาจนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าทำให้นักนั้นสามารถพลิกแพลงและตลบตะแลงลักษณะการต่อสู้ของตัวเองอย่างเฉพาะตัวได้อีกด้วยครับนอกจากนั้นแล้วเขายังสามารถใช้มานาโซนที่เป็นคุณสมบัติพิเศษของปีศาจตัวนั้นๆได้อีกด้วยดังนั้นถ้าจะบอกกันให้ถูกแล้วก็นักนั้นมีพลังของปีศาจ4ตนเท่ากับว่าเขามีลักษณะในการต่อสู้ถึง4ลักษณะด้วยกันครับพลังปีศาจที่เขาใช้นั้นมักจะกลายมาเป็นอุปกรณ์หรือชุดสวมใส่ให้กับนักซะมากกว่าซึ่งในตอนนี้เองนะครับตัวของนักก็ได้เลือกที่จะใช้ปีศาจที่มีพลังการป้องกันเพื่อใช้ป้องกันเวทของดันเต้ครับขออธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับผมว่าในตอนนี้เองดันเต้ได้มีพลังบางอย่างขึ้นมาใหม่นะครับที่ทำให้การโจมตีของแจ็คนั้นไร้ผลและตัวของแจ็คเองนะครับก็ได้โดนดันเต้เล่นงานเข้าจนทำให้แม้แต่นักเขานั่นเองก็เรียกได้ว่าเข้าตาจนกันเลยทีเดียวครับดังนั้นความหวังเดียวที่จะสามารถจัดการหรือโค่นล้มดันเต้ลงไปได้นั้นก็มีแต่เพียงแค่ตัวของแจ็คเท่านั้นแหละครับถึงอย่างนั้นเองแล้วเนี่ยถ้าเราจะพูดถึงแจ็คก็ได้มีการเปิดเผยเนื้อเรื่องของแจ็คขึ้นมาในรอบนี้ด้วยนะครับว่าทำไมเขาถึงเป็นคนที่มีชุดความคิดที่อยากจะแข็งแกร่งขึ้นไปเรื่อยๆมันก็เป็นเพราะว่าเขานั้นไม่อยากกลายเป็นผู้ที่ถูกล่าเท่านั้นเองครับและวิธีที่จะทำให้เขาแข็งแกร่งมากขึ้นมันก็คือเขานั้นจะต้องผันตัวและกลายเป็นผู้ล่าซะเองใครที่อ่อนแอก็ไม่สมควรที่จะมาให้เขามองเห็นนั่นเองครับใครที่มองแจ็คมาตั้งแต่แรกๆแล้วเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าตัวละครของแจ็คนั้นไม่ได้มีความพิเศษอะไรมากมายนักนะครับอาจจะเป็นดูเป็นหนุ่มโรคจิตผอมแห้งขี้ยาเล็กน้อยนะแต่ในช่วงหลังๆแล้วถ้าเกิดเราลองย้อนดูเหตุการณ์ต่างๆรวมไปถึงคำพูดของยามิมันก็พอจะทำให้เรารู้แหละครับว่าตัวของแจ็คเองนั้นแข็งแกร่งมากพอที่จะทำให้ยามินะครับยอมรับว่าเขานั้นคือคู่แข่งถึงแม้ว่าทั้งคู่นั้นจะปากร้ายต่อกันก็ตามครับทั้งนี้เองนะครับแจ็คก็เป็นเพียงไม่กี่คนที่ยามิไว้ใจให้เขา ระวังหลังให้นั่นเองครับสำหรับนักดาบแล้วการที่ให้คนคนหนึ่งคอยเป็นหูเป็นตาด้านหลังให้ก็นับว่าพวกเขานั้นจะต้องเชื่อใจกันเป็นอย่างมากในด้านฝีมือแหละครับทีนี้เนี่ยทำไมแจ็คถึงแข็งแกร่งและถูกเรียกว่าอัจฉริยะเรานั้นก็ต้องมาดูกันแหละครับว่าเวทมนต์ของแจ็คนั้นคืออะไรแจ็คนั้นนะครับเขามีเวทมนต์ที่สามารถสร้างใบมีดเวทมนต์ขึ้นมาได้เพื่อตัดเฉือนบางสิ่งบางอย่างได้ในตอนแรกๆนั้นเคยมีการพูดและกล่าวถึงในเวลาที่บอกว่าถ้าแจ็คโกรธนั้นเขาสามารถผ่าภูเขาขาดออกเป็นลูกๆได้เลยทีเดียวอย่างไรก็ดีนะครับในตอนต้นเรื่องนั้นเราจะเห็นได้ชัดว่าตัวของแจ็คเองตัดวัตถุบางอย่างไม่ขาดหรืออาจจะทำอะไรมันไม่ได้ครับอย่างเวทมนต์เกี่ยวกับมิติถ้าให้เราอธิบายง่ายๆก็คือใบมีดเวทมนต์ของเขานั้นถึงแม้ว่าจะมีความแหลมคมแต่ถ้าว่าจะเลือกใช้ในสถานการณ์ที่ไม่ถูกต้องมันก็อาจจะกลายเป็นใบมีดทื่อๆที่ไร้ความหมายไปซะอย่างนั้นล่ะครับดังนั้นตัวของแจ็คเองเขาจึงได้พัฒนาตัวเองต่อไปโดยการที่เขานั้นนะครับสามารถปรับกระแสเวทมนต์ในใบมีดของเขาเพื่อให้ใบมีดนั้นชนะทางกับธาตุหรือประเภทของวัตถุนั้นๆของศัตรูได้ครับซึ่งตรงนี้เองมันก็ต้องอาศัยการอ่านเกมที่ไวพอตัวกันเลยทีเดียวเพื่อจัดการกับกระแสเวทมนต์ในใบมีดของตัวเองถึงอย่างนั้นแล้วนะครับตัวของแจ็คก็ยังไม่หยุดแค่นั้นเพราะนอกจากเวทมนต์มิติที่เคยมีการบอกกันไว้ว่ารับมือได้ยากเนี่ยตัวของแจ็คในขณะการต่อสู้กับแลงกีดอดีตรองหัวหน้าหน่วยของรุ่งอรุณสีทองในจิตร่างของเอลนั่นเองนะครับตัวของยามิที่เขาเองสามารถใช้เวทตัดมิติได้แล้วก็ยังรับมือกับแลงกิชได้ยากเลยและการที่แจ็คนั้นนะครับถูกไล่ต้อนจนถึงขีดสุดมันจึงทำให้สัญชาตญาณของตั๊กแตนตำข้าวที่ดุร้ายและพร้อมจะกลืนกินทุกอย่างนั้นแสดงออกมาและเขาก็ได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองอีกครั้งหนึ่งจนสามารถปรับใบมีดของเขาให้จัดการกับเวทมนต์มิติของแลงกิสได้ครับถึงอย่างนั้นเองนะครับตัวของดันเต้นั้นกลับแตกต่างกันเพราะว่านอกจากเวทมนต์ปีศาจนะครับจะเป็นหนึ่งในเวทมนต์ที่ใกล้เคียงกับเวทมิติแล้วหรืออาจจะเป็นลักษณะประเภทเวทมนต์เดียวกันแล้วเนี่ยดันเต้เขานั้นก็ยังมีพลังเวทมนต์เกี่ยวกับกล้ามเนื้ออีกด้วยซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเพิ่มเติมถึงเรื่องเกี่ยวกับเวทกล้ามเนื้อกันอีกสักเล็กน้อยนะครับแต่เราขอวกกลับมาเรื่องของดันเต้เล็กน้อยนะครับดันเต้เขานั้นนะครับยังสามารถใช้พลังของปีศาจเพื่อสร้างแรงกดหรือที่เราเรียกกันว่าแรงโน้มถ่วงได้อีกด้วยซึ่งถ้าเอาเข้าจริงๆแล้วมันก็ทำให้แจ็คนั้นรับมือได้ลำบากพอสมควรเลยล่ะครับถึงอย่างนั้นเองในช่วงเวลาที่แจ็คนั้นเขากำลังโดนล่าสัญชาตญาณของเขาก็ได้ตื่นขึ้นมาครับพลังใบมีดที่ปกติเขานั้นจะใช้ได้จากบริเวณแขนถึงข้อศอกรวมไปถึงการถือในลักษณะมีดสั้นนั่นเองนะครับในตอนนี้เองเขากลับทำให้นักที่กำลังดูถูกเขาอึ้งขึ้นมาอีกครั้งเพราะว่าชายผู้นี้ชายผู้ถูกเรียกว่าอัจฉริยะเขาได้ตัดได้ลงแม้กระทั่งแรงโน้มถ่วงก้าวยืนขึ้นมาอีกครั้งด้วยใบมีดที่ออกมาจากรอบตัวของเขาราวกับว่าชายคนนี้แหละคือเพชฌฆาตของหน่วยอัศวินเวทมนต์ตัวจริงว่าแล้วนะครับฝั่งอาณาจักรโคลเวอร์ฝั่งนี้ที่นำทีมโดยแจ็คก็สามารถตอกกลับดันเต้ไปให้หน้าหงายลงได้อีกครั้งหนึ่งโดยที่แทบจะไม่น่าเชื่อว่าในโลกนี้จะมีคนตัดได้แม้กระทั่งแรงโน้มถ่วงซึ่งถ้ายามิยืนอยู่ด้วยก็คงจะบอกว่าแจ็คเขานั้นได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนั่นเองครับอย่างไรก็ดีแล้วเนี่ยตัวของแจ็คเองไม่เพียงจะตอกหน้าของดันเต้ได้เท่านั้นนะครับเขานั้นยังสามารถลบคำสบประมาทของนักได้จนหมดเกลี้ยงอีกด้วยแม้ว่าเขานั้นจะปากร้ายแต่ความสามารถของแจ็คนั้นเราก็ต้องขอยอมรับเลยแหละครับว่า มันคือของจริงเพราะถ้าจะให้พูดกันตรงๆแล้วก็พลังที่สามารถตัดทุกอย่างได้นี่เรียกได้ว่าน่ากลัวกันเลยทีเดียวนะครับเช่นเดียวกันกับที่แอสตาสามารถผ่าและลบเวทมนต์ออกไปได้นั่นเองครับเพียงแค่ว่าเวทของแจ็คนั้นมันคือการตัดกันด้วยเวทมนต์เท่านั้นเองดังนั้นหากจะเทียบกันดีๆแล้วความเก่งกาจของแจ็คนั้นน่าจะอยู่ในระดับเดียวกันกับยามิเลยล่ะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าแจ็คนั้นยังมีเวทมนต์ในการ enchant เพิ่มความเร็วและพละกำลังของตัวเองต่อไปได้อีกด้วยซึ่งเขานั้นก็ยังไม่ได้ประยุกต์ใช้ตรงนี้เข้ากับพลังใบมีดใหม่ของเขานั่นเองครับที่นี้เราจะกลับมาเรื่องราวที่เราค้างกันเรื่องของเวทมนต์กล้ามเนื้อกันอีกสักเล็กน้อยนะครับถ้าเกิดเราสังเกตปกจั่วหัวหน้าสีนะครับในมังงะพลัดของตอนนี้แล้วเนี่ยจะเห็นว่ารูปมันค่อนข้างติดเรทมากเลยทีเดียวนะครับตรงนี้ผมจำเป็นจะต้องเซ็นเซอร์นะไม่งั้นเดี๋ยวติดเหลืองและผมก็รู้สึกว่าทั้ง3นะครับจะต้องมีความสัมพันธ์กันบางอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นวาเนก้าดันเต้รวมถึงซีนอนนั่นเองครับเพราะว่าดันเต้นั้นจริงๆแล้วนะครับเขานั้นใช้เวทกล้ามเนื้อส่วนซีนอนเนี่ยก็ใช้เวทมนต์ที่เกี่ยวข้องกับกระดูกนะครับผมดังนั้นเนี่ยพลังเวทของเขาจะเป็นสายพุ่งมากกว่าและตัวของวานิก้าเองนะครับก็กลับมีพลังที่เป็นลักษณะคล้ายๆกับพลังของธาตุน้ำหรือพลังที่เกี่ยวกับเลือดนั่นเองครับเพื่อนๆพอจะเห็นความเชื่อมโยงบางอย่างกันไหมล่ะครับบางทีแล้วนะครับผมถ้าทั้ง3คนนี้ถูกโค่นล้มอาจจะมีการเปิดผนึกหรือการควบรวมร่างของทั้ง3คนได้ครับเพราะว่าจาก3ส่วนที่ผมกล่าวมานั้นมันสามารถสร้างร่างกายที่สมบูรณ์ได้เลยทีเดียวซึ่งตรงนี้เองนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเรื่องราวนั้นจะเผยไตออกมาในแง่ไหนส่วนพี่แอสตาของเราเนี่ยก็เรียกได้ว่าตอนนี้หายเข้ากลีบเมฆไปเลยแต่ในตอนหน้านั้นนะครับผมเดาว่าน่าจะเป็นการไปส่องของฝั่งโดโรธีอยู่บ้างนะครับรอบทอยู่นะของโดโรธีเนี่ยซึ่งก่อนจบเนี่ยเราก็จะต้องขอบ่นกันสักเล็กน้อยนะครับถึงอนิเมะตอนที่158นะครับทำไมพี่แอสตาของเรามันตันได้ขนาดนั้นเหรอวะเนี่ยแต่โดยรวมเนี่ยครับงานเอฟเฟกต์นั้นดีขึ้นแต่งานลายเส้นและงานสเกลส่วนตัวผมมองว่ามันแย่ลงนะครับซึ่งถ้าเกิดเทียบกันจริงๆแล้วนะครับเรารู้สึกว่าแสงเงาต่างๆมันจะทำได้ดีขึ้นนะครับแต่ว่าในส่วนของสเกลและลายเส้นเนี่ยมันอาจจะโดนลดทอนลงไปตามงบประมาณอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะและนี่นะครับก็คือทั้งหมดที่เราอยากจะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นในตอนนี้และเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าจะเป็นไปได้ไหมที่ทั้ง3คนนั้นจะสามารถควบรวมร่างกันและจะกลายมาเป็นตัวอะไรเพื่อนๆลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับอยากอ่านนะครับว่าจินตนาการของเพื่อนๆนั้นจะตรงกับผมมากน้อยแค่ไหนกันเชียวยังไงคอมเมนต์บอกเรากันไว้ได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมานะครับวันนี้ผมก็ต้องปิดหน้าสมุดการผจญภัยไว้เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ